สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับและก็คลิปนี้ครับเรียกว่าเรายังอยู่กับแพ็คบาเยิร์นนะครับก็คือทางด้านของกลางรับครับโจชัวคิมมิชนั่นเองครับเรียกว่าผมขอพูดก่อนเลยนะครับว่าใครคิดถึงคิมมิชเวอร์ชันแบ็คขวาบ้างให้กด1มารัวๆครับซึ่งผมก็เป็น1คนครับที่คิดถึงคิมมิชแบ็คขวาเอามากๆเลยนะครับและก็ก่อนอื่นครับเราไปทำความรู้จักกับคิมมิชเนี่ยให้มากขึ้นนะครับกลางรับครับ96ครับแต่ถ้าจับคิมมิชครับไปเป็นกองกลางเนี่ยจะอยู่ที่90ครับส่วนกองกลางตัวรุกครับ AMF ครับจะอยู่ที่88เท่านั้นครับแล้วก็ถ้าปรับคิมมิชครับมาเป็นแบ็คขวานะครับ ก็อยู่ที่90เรียกว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยเป็นแบ็คขวาภาคที่เก่าภาคนู้นนะ90นะครับแต่ถ้าเป็นแบ็คซ้ายครับคิมมิชก็86นะครับแล้วก็ลองขยับไปดูในเรื่องของ detail สักเล็กน้อยครับกับส่วนสูงเนี่ย176เซนติเมตรครับมาในเวอร์ชัน25 ปีเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับส่วน player cost ครับก็44ครับแล้วก็เลเวลตันครับเลเวล28นะครับขยับไปต่อเนื่องครับเกี่ยวกับ stat ภายในเกมของคิมมิชครับที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสวยอยู่นะสำหรับ stat โดยรวมทั้งหมดนะครับเริ่มที่ความสามารถโดยรวมของเกมรุกก่อนครับ Offensive Awareness ครับจะอยู่ที่79นะครับ ball control ครับควบคุมบอลครับ91 dribbling การเลี้ยงบอลเนี่ย85ครับแล้วก็การเลี้ยงบอลต่ำครับ90ครับส่งสั้น low pass เนี่ย92แล้วก็ส่งไกลครับ lofted pass 90 เช่นเดียวกันเลยนะครับส่วน finishing ครับการจบสกอร์ครับ77นะครับ heading การโหม่งเนี่ย76ยิงโค้งหรือยิง curve เนี่ย86ครับแล้วก็นี่ครับ speed ครับความเร็วครับ85แล้วก็ speed ต้นครับพลังกระชากเนี่ย90ครับพลังการยิงครับ kicking power เนี่ย84กระโดดจ้ำเนี่ย88ครับแล้วก็ความแข็งแกร่งครับ76เท่านั้นครับแล้วก็ขยับไปที่ balance หรือว่าสมดุลครับ90นะครับส่วนความอึดครับ96ก็ค่อนข้างเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้อยู่แล้วครับแล้วก็ขยับไปดูในเรื่องของความสามารถโดยรวมของเกมรับครับ81นะครับ ball winning ครับการแย่งบอลครับ88แล้วก็ความดุดันครับ77เท่านั้นครับสำหรับคิมมิชแล้วก็ขยับมาด้านล่างสุดครับเกี่ยวกับการใช้เท้าเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ก็สามารถใช้ได้สำหรับเท้าซ้ายนะครับความแม่นยำเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยครับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยอยู่ที่7ก็ต้องบอกเลยว่าหัวตั้งค่อนข้างบ่อยมากสำหรับคิมมิชตัวนี้ครับและก็ขยับไปต่อเนื่องครับเกี่ยวกับ skill ที่ให้มาภายในเกมครับเรียกว่าคิมมิชก็อีกแล้วนะครับครบ10 skill อีกแล้วครับคุณผู้ชมเริ่มมาที่ cut behind turn นะครับมี chip shot control ด้วยนะครับลูกชิปครับแล้วก็ one touch pass นั่นเองครับแล้วก็จะมีพวก toe passing นะครับแทงทะลุช่องครับมี weighted pass นะครับการเปิดบอลที่มีน้ำหนักรวมไปถึง pinpoint crossing ก็ติดมาให้นะครับการ cross จากด้านข้างนั่นเองครับ และก็ skill เกี่ยวกับการเข้าสกัดบอลครับ interception นะครับมีการเคลียร์ท่ายากด้วยครับแล้วก็กัปตันทีมก็มีครับแล้วก็นี่ครับหัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit คิมมิชก็ติดมาให้เช่นเดียวกันครับส่วนสไตล์การเล่นของคิมมิชครับเรียกว่าตัวนี้ครับเป็นตัวเชื่อมเกมครับเป็นกลางรับที่เป็นสายต่อบอลเชื่อมเกมหาพื้นที่ซะมากกว่าการตัดบอลนั่นเองนะครับ สำหรับโจชัวคิมมิชตัวนี้ครับเรียกว่าอัพตันแล้วนะครับจะอยู่ที่96สำหรับกองกลางตัวรับนะครับและก็ต้องบอกเลยว่าคิมมิชตัวนี้ครับเรียกว่าเขาเนี่ยได้รับฉายา New ฟิลิปลามครับก็มันเป็นเรื่องจริงนะที่แบบเป็นตัวแทนของฟิลิปลามอย่างแน่นอนครับตัวนี้จากที่เป็นนักเตะของแบ็คขวาของบาเยิร์นครับเรียกว่า RB ครับแบ็คขวาจนเติบโตมาเป็นกลางรับเนี่ยตามรอยของฟิลิปลามเลยเรียกว่าทั้งแบ็คขวาและก็กองกลางรับเนี่ยคิมมิชเนี่ยเรียกว่าเล่นโคตรดีสำหรับ2ตำแหน่งที่ปรับเปลี่ยนมาจากการเล่นของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับซึ่งคิมมิชเนี่ยผมว่าถ้าเอาในเกมนะนี่เราพูดถึงในเกมซะดีกว่านะครับในเกมเนี่ยผมโคตรชอบคิมมิชในเวอร์ชันของแบ็คขวาเลยสำหรับกลางรับนะผมว่า สำหรับผมนะนี่สำหรับผมนะครับกลางรับเนี่ยผมว่ามันยังไม่สุดคือมันเป็นนักเตะประเภทที่กลางรับอ่ะมันยังขาดความดุดันนะครับขาดความเข้าปะทะแล้วก็ร่างกายที่รูปร่างของมันไม่ค่อยดีเลยสำหรับกลางรับนะครับแต่ผมจะขอพูดถึงเกมรุกก่อนครับคิมมิชเนี่ยมันเป็นกลางรับที่เรานะครับถ้าเราจะเอาประโยชน์จากคิมมิชจริงๆเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยมันต้องกดทำชิ่งขึ้นไปครับแล้วก็ให้คิมมิชเนี่ยมันสร้างสรรค์เกมครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเปิดบอลได้นะครับแล้วก็แทงบอลได้นะครับแทงบอลแนวลึกครับเปิดบอลแนวลึกเนี่ยคิมมิชสามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันครับเพราะว่า skill passive เนี่ยก็ติดมาให้นะพวก toe passing นะครับแทงลูกช่องครับมี weighted pass pinpoint crossing ก็ติดมาให้เรียกว่าคิมมิชเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นกลางรับที่เติมเกมบุกอะแต่ถ้าให้ดีนะผมว่าต้องเป็นกลางรับ1ตัวนะครับแล้วก็เสริมอีก1ตัวเป็นกลางรับเรียกว่าเป็นกองรับคู่กัน2ตัวนะซึ่งจะช่วยคิมมิชในเรื่องของการตัดบอลนะครับแล้วก็เข้าปะทะแย่งบอลเนี่ยผมว่ามันจะลดภาระของคิมมิชได้เยอะมากๆเลยนะครับกลับกันครับถ้าเราจับคิมมิชมาเป็นกลางรับ1ตัวแล้วก็เอา CMF มา1ตัวเนี่ยผมว่าถ้าคิมมิชมันขึ้นไปแล้วหลุดอ่ะมันคือหลุดเลยนะแผงกลางเราจะไม่มีตัวตัดเกมเลยนะครับอันนี้คือข้อเสียของคิมมิชครับซึ่งเอาตรงๆนะผมว่าคิมมิชอ่ะ ผมว่าแบ็คขวามันก็ยังสามารถเล่นได้นะอาจจะช้าไปหน่อยแต่ผมว่ามันก็ยังเล่นได้สำหรับแบ็คขวาตอนนี้นะครับและก็อย่างที่ผมเรียนไปครับเรื่องของเกมรับเนี่ยแน่นอนคิมมิชตัวนี้เนี่ยถ้าจับเล่นกลางรับนะครับอาจจะแย่งบอลได้แต่ถามว่ามันดีเหมือนพวกวีเอร่าหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามันยังขาดความดุดันแล้วก็ร่างกายที่ต้องสูงใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็แข็งแกร่งกว่านี้รวมไปถึงลูกกลางอากาศเนี่ยมันต้องเน้นกว่านี้นะครับเพราะว่ากลางรับเนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่หน้ากองหลังอ่ะและจำเป็นต้องที่ตัดบอลนะครับแย่งบอลให้ได้นะครับเปลี่ยนจากรับนะครับเป็นรุกให้ไวที่สุดเนี่ยผมว่ากลางรับอ่ะผมว่ามันยังไม่เหมาะสำหรับคิมมิชครับแต่ก็ใครที่ชอบก็แล้วแต่คุณละกันนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ถัดไปในเรื่องของการเลี้ยงบอลครับผมว่าคิมมิชอ่ะมันเป็นตัวที่เลี้ยงบอลได้แต่ถามว่าคล่องไหมผมว่าไม่คล่องเลยตัวนี้สำหรับคิมมิชเป็นตัวที่เอาไว้แบบลำเลียงบอลนิดนึงนะครับเอาไว้ถ่ายบอลไปด้านข้างนะครับถ่ายบอลไปด้านซ้ายอย่างเงี้ยหาพื้นที่ในการต่อบอลทำเกมขึ้นไปเนี่ยผมว่าคิมมิชตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะว่าส่งสั้นก็สามารถทำได้เปิดบอลก็สามารถทำได้เกี่ยวกับโจชัวคิมมิชตัวนี้นะครับและก็ถัดไปในเรื่องของความเร็วครับผมพูดไปแล้วนะว่าคิมมิชตัวนี้ครับ speed เนี่ย 95 พลังกระชากก็สปีดต้นเนี่ย90 ซึ่งเป็นตัวที่อาจจะออกตัวดีนะครับแต่ว่าความเร็วปลายเนี่ยมันช้า ถ้าเรามองกันดีๆครับตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่สำหรับกองกลางนะครับมีความเร็วดี สามารถเคลื่อนที่ไปรับบอลได้นะครับเคลื่อนที่ไปหาพื้นที่ในการเล่นเกมรุกเนี่ยได้ดี แต่ถามว่าถ้ามันขึ้นไปแล้วมันหลุดอ่ะ อันนี้คือประเด็นมากนะครับเพราะว่ารูปร่างมันก็เล็กนะครับการที่จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากรุกมาเป็นเกมรับเนี่ยผมว่ามันยังขาดตอนไปสำหรับคิมมิชนะครับและจนถึงตอนนี้นะผมว่าผมก็ยังเชียร์จับคิมมิชครับไปเล่นแบบแบ็คขวานะเพราะว่าแบ็คขวาในเกมอ่ะตอนนี้อาโนมันยืนหนึ่งมากๆนะครับมันไม่มีตัวที่สามารถไปต่อกรกับอาโนได้เลยอ่ะเรียกว่าอาโนครับยืนนิ่งเลยอ่ะยืนหนึ่งเลยสำหรับแบ็คขวาครับแต่ถ้าจับคิมมิชไปเล่นแบ็คขวาเนี่ยผมว่ามันก็ยังเล่นได้นะ ซึ่งคิมมิชอ่ะผมว่ามันยังไม่ทิ้งกลิ่นอายของความเป็นแบ็คขวานะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมีการเติมขึ้นไปนะครับเปิดได้แทงได้แล้วก็ยิงได้สำหรับคิมมิชตัวนี้นะครับและก็ถัดไปในเรื่องของร่างกายครับผมว่าคิมมิชตัวนี้เนี่ยหนึ่งเลยที่ผมไม่ชอบก็คือมันตัวเล็กสำหรับกองกลางตัวรับนั่นเองครับความแข็งแกร่งเนี่ยแน่นอนมันเบามากนะครับมันบางมากตัวนี้เนี่ยถ้าเจอแบบพวกแข็งๆเนี่ยแน่นอนเอาไม่ลงสำหรับคิมมิชตัวนี้นะครับแต่ผมจะชอบในเรื่องของความอึดครับก็เรียกว่าคิมมิชเนี่ยเรียกว่าติดมาทุกเวอร์ชันนะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามครับความอึดเนี่ยเยอะทีเดียวครับ96 เป็นตัวที่สามารถขึ้นลงได้เต็มเกมอยู่แล้วนะครับตัวนี้และก็ขยับไปดูในเรื่องของสกิล passive ที่ผมคัดมาครับก็ค่อนข้างเยอะนะทั้ง One Touch Pass นะครับ Toe Passing แล้วก็ Weighted Pass นั่นเองครับรวมไปถึง Pinpoint Crossing ก็เนี่ยประเด็นที่ผมแบบอยากให้จับไปเล่นแบ็คขวาเพราะว่ามันมี Pinpoint Crossing นั่นเองนะครับแล้วก็เกมรับก็จะมีพวก Interception การเข้าสกัดบอลนะครับแล้วก็ผมจะขอฝากคุณผู้ชมไว้หนึ่งเรื่องครับว่าอย่าเชื่อผมเยอะจนกว่าคุณจะได้ลองเองเกี่ยวกับคิมมิชตัวนี้นะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ